สองเพลงได้เพชรฟ้านะ
ได้ให้เลย
โอ้ยสบายแล้ว
จะมีคน
อมของ
จะมีคนเอาให้จริงๆเหรอคะพี่จุกเนี่ยนะ
น่าจะไม่ได้หรอกพี่โดนบิดหลายรอบแล้ว
ให้จริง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 
ที่ทำให้รู้ว่าใจฉันยังมีอยู่
พี่สมครับ
ให้แล้วพี่
โอเค
ซื้อเพชรฟ้าหน่อยครับอันหนึ่ง
ซื้อเพชรฟ้าอันหนึ่ง
ใช่ครับจะไปให้นักร้องไม่อยากบิดเขา
เยสเยสเยส
สวัสดีครับพี่
เอามาเดตังอ่ะ
ติดก่อนได้ไหมครับพี่
แปะไว้อีก
เกี่ยวให้ได้
เพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
เพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
ได้มีเพชรฟ้าให้พี่ยืมก่อนว่าเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังสองเพลงเลย
มีครับ
ฮะ
มี
โหนักบิดเนี่ยนักบิดเนี่ยจุกนักบิด
ไม่บิดจริงๆมีจริง
จริงว่า
เอวอยากฟัง
จริงจริงจริง
ได้เพชรเดี๋ยวเปิดวงกระซิบให้ฟังนะ
ขอเพลงที่แบบว่าเขากำลังหนีแบบไปแต่งงานอย่างเงี้ย
โอ้โห
เรายังคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
สุดยอดจัดให้
เพลงอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับหนีไปแต่งงาน
อะไรนะจุกเดี๋ยวนี้
บอกรักกระถินหน่อยครับ
เราไม่ค่อยเห็นหน้าพี่ไปไหน
555
พี่ไม่ค่อยเห็นหน้าแกเลยอ่ะ ก็อยู่ตลอดอ่ะ
ผมก็อยู่ตลอด
จริงอ่ะ
พี่ก็ลอง
เนาะเล็มเนาะกระถิ่นก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ
พี่ก็ลองผ่าไม่พี่ก็ลองผ่าพี่ก็ลองผ่าอกข้างซ้ายของกระถินดูนั่นแหละพี่ก็เห็นตลอด
สองเพลงได้เพชรฟ้านะ
ได้ให้เลย
โอ้ยสบายแล้ว
จะมีคน
อมของ
จะมีคนเอาให้จริงๆเหรอคะพี่จุกเนี่ยนะ
น่าจะไม่ได้หรอกพี่โดนบิดหลายรอบแล้ว
ให้จริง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 
พี่ไปฟังคำพี่จุกเนาะ
ใครเขาโทรหาเยอะแยะนี่นะฮัลโหลว่าอย่างไร
ก่อน
ใช่แล้ว
จุกอมของมัน
ครับผม
เพชรฟ้าคนร้องเพลง
รวยมาก
ครับผม
อะไรนะพี่
ขอเลขหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวพี่ไปหาครับ
บอก
มาเอาเพชรฟ้าก่อน
ถามยิกสิ
พี่สมชายสุดท็อป
ยิก
แล้วฟังเพลง
เขาจะให้อะไร
ยืนฟังเพลงแบบ
เพชรฟ้าเพชรฟ้า
เออ
ฟ้าแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาเพชรฟ้าก่อน
โอเคแต่ได้
ความรัก
ไม่พอ
โอเคเดี๋ยวค่อยบอกเขาเอาไปเก็บไว้
ขอมอบเพลงนี้ใครสักคนที่ยังอยู่ในใจฉันแม้วันนี้เขาไม่อยู่ ฝากไปกับลมหนาวให้เธอได้รู้ เป็นของขวัญให้คนที่อยู่แสนไกล เธอไม่ต้องเก็บไว้ แค่เพียงเธอได้ฟัง
เสียงโคตรดีเลย
ก็ขอบคุณ เธอ ที่ทำให้รู้ว่าใจฉันยังมีอยู่ จากวัน นี้ ขอให้เขาดูแลเธอให้ดี คือจะเก็บรักที่มี ไปรอให้ใครสักคนที่ยังต้องการ คือรักที่เคยให้กัน
มีวันนี้เพราะพี่ให้
จะเก็บไว้ในความฝัน ที่เสมอไป คือบทเพลงนี้คงเป็นเพลง
เน็ตครบมีแผนที่หนึ่งบ้างปะ
ยังเสียดาย
ไม่มีเลยยังไม่ได้ขึ้นเลย
ที่ผ่านมา
มีแต่ไม่ขาย
ยังไม่ได้ทำยา
ไว้ความรักดีๆที่เราไม่อาจรักษาให้คืนกลับมา
ซื้อสองอันหนึ่งแล้วกัน5,000
เป็นเหมือนเดิม
5,000
ขอบคุณ
โหนี่ซื้อมา10,000 5,000เลยไม่ได้ขาดทุน
ราคามิตรภาพ
ที่ ทำให้รู้ว่าใจฉันยัง
มิตรภาพ5,000
ภาพมันควรจะ
5,000ขาดตัว
จากวัน นี้
ขอซื้อต่อได้5,000ด้วย
10,000
แต่ขี้งกเลยนะ
ไม่ใช่เหรอ
ขอให้เขาดูแลเธอ
แจ็คไม่อยู่เดี๋ยวตอนเนี้ย
เมื่อกี้ยังเห็นมันอยู่เลยโทรหามันดิ
โทรไม่ติดยังอยู่บนอยู่
คือจะเก็บรักที่มี
ขอหนึ่งด้วย
ไปรอให้ใครสักคนที่ยังต้องการ
เอาของรีดหรือไง
ไอ้ครับ
นายกแจกของรีดไหมมาเอาหรือไง
ที่ไหนครับ
หน้าอู่ตอนนี้เลยเขาจะไปแล้ว
โอเคโอเคฟังเพลงอยู่
เร็วๆมีเวลาไม่ถึง1 นาทีนะ
ในความฝัน
เนี่ยหญิงทวงหญิงโทรตามเนี่ย
เสมอไป
อันนี้จบยังครับ
จบแล้วครับ
<laughs>
ขอโลโซได้ป่ะโลโซ
มันเศร้ามากเลยค่ะคุณ
เอางี้มันสองเพลงมันได้สองเพลงใช่ไหม
อยากได้โลโซอ่ะ
เมื่อเช้ายังต่อยผมอยู่เลยคุณกฐิน
คุณ
ขอโทษค่ะคุณเองเหรอ
คุณเบสคุณเบส
เอาโลโซโลโซครับโลโซ
พี่อีกลองก็พอแล้วค่ะ
คุณเบสคุณเบส
อะไรต้องให้มิดไนท์แล้วมารอฟัง
กฐินอินเพลงมากเลยอ่ะ
อีกเพลงหนึ่ง
ขอเลขหน่อยครับ
เพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่งแต่ร้องคู่กับมิดไนท์นะผมให้เลยเพชรฟ้าเนี่ย
ไม่ได้มันดนตรีมันจะคล่อมกัน
ไม่ ต้องสีของกันไหม
ไม่ให้แล้วบิดละเอาละ
ขอโลโซได้ไหมครับเดี๋ยวผมให้เพชรฟ้า
โอ้ยโลโซละเพลงอะไรครับเพชรฟ้า
เพลงอะไรก็ได้ครับ
อะไรนะ
เพลงอะไรก็ได้
อะไรก็ยอมไปไหนๆก็เศร้าไปละ
ได้แต่ผมไม่มีเพชรฟ้านะ
แม็กเศร้าแต่บอกเมียไม่ได้ส้นตีนนะครับเชียนี่
เอาให้เพื่อนหน่อยเพื่อนอุตส่าห์เสียเวลามาร้องให้ฟัง
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรครับ
อะไรก็ยอม
ขอแบบฟังแล้วแบบกำมีดแบบกำมีดกำหมัดอะไรเงี้ย
เอ้ยกูขออยู่มึงอย่าเพิ่งแทรกได้ปะ
กำมีดกำหมัดใช่ปะ
ได้แต่เพลงเศร้าอ่ะส่วนมากเมนหลักเศร้าเลย
อ๋อเช่นี่
อะไรนะ
ขอของเตียวุฒิครับ
อุ้ยตีเพื่อนทำไมน่ะ
จริงสินะ
อะไรนะ
เพลงไหน
อะไรดีครับ
เพลงไหนได้ครับ
อะไรก็ยอม
อะไรก็ยอมเหรอได้
อะไรก็ยอมขอให้จุกอาบน้ำก็พอ
ไอ้พูดไปเฮียอะไรกูต่อยใช่ไหม
ที่โกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น คือหลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไรตามไปแป๊บนึงครับ
ตอบกัน
อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น ที่หลอกลวง
ผมขอพี่ตองได้ไหม
เธอนั้นจะได้
เสียแม็กทิ้งสาวตองได้ไงโอ้ก็เชี่ยนะครับ
มีเขา
นี่จุกแต่งตัวนั่นนะเฮ้ยธรรมดาแล้วน้องโทนม่วงโทนม่วง
อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำ
ที่สุด47โอ้โหเธอร้องได้
คือสิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอม ทุกสิ่ง คือเรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้ คือฉันรู้ดี และรักจึงต้องจำทน ให้เธอมีเขา
ไม่รู้ถ้าหลุมแก้วก็มีหัวใจสตรีนะครับไม่รู้มาตุมก็ไม่อินใช่ครับน้อง เสียงเพราะจะดีเลยยีดเลยว่ายีดเลย
รักตัวเธอนั้นมากมาย คือสิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่ที่ยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ
อย่าบิดเขานะมึงโอ้
อยู่กับฉัน
ผมให้จริงผมให้จริง
ที่ฉันยอม
ไม่ผมให้อันนี้ผมให้
ทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอม
ต่อไปตาจุก
มีเสียงเรียนสำนักไหนมานี่เขาบอกผมได้ข่าวว่าเอ้ยขอบคุณ20 ดาวมากครับผมไม่เพียงนะสิต่อไปตาจุกโอ้โห
น้ำตาจะไหล
ผมได้ข่าวว่าเขาเป็นนักร้อง
เพลงก็เศร้า
นักร้อง
ก็ตีไม่ติด
ใช่ปะ
อะไรก็ยอมเธอ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ขอเลยครับ
103ครับ
หยิกเลขอะไรหยิกเลขอะไรมีข้าวเปล่าขอข้าวหน่อยดิ
103
มีข้าวเปล่าขอข้าวหน่อย
ขอเหล็กครับ
โอนตังครับโอนตังค่าเพลง
439ขอข้าวหน่อย
103
มากระเป๋าแล้วกระเป๋าแล้ว
จะไปตีเพชรฟ้าแล้วเนี่ย จะตีเนี่ยตีรอบเดียวติดเลยฉันจะบอกเธอให้
พี่โอ
พี่ พี่อาร์มถ้าเอาตีรอบเดียวติดพี่คิดว่าไงพี่อาร์ม
คุณอะไรวะ
น้ำตาไหล
เพลงอ่ะคนร้องเพลงอ่ะ
ก็นี่ไงพี่
เพลงก็เศร้าก็ตีไม่ติด
กินอะไรอ่ะ
ยอดไปเลย
เย้
โอ้โห
ใส่เสื้อเครื่องยนต์ได้
อาบน้ำมึงใช้โลออนบ้างนะ
อ้าวเพชรฟ้ากูไม่มีแล้ว เขี่ยละ
พี่
กูลืมไปว่าเพชรฟ้ากูตีไปแล้ว
มีต่อไหมครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โหตกใจ
เดี๋ยวร้องเพลงไปเรื่อยเดี๋ยวเขาโอนตังค์เดี๋ยวเขาไปซื้อเพชรฟ้าได้แล้ว
ถูกครับ
เนี่ยรอจากจุกอะจุกต้องให้เพชรฟ้าแล้ว
ไอ้ผม
เออพี่จุกทำไมไม่ให้เขาอ่ะ
ดูสิ
ผมไปดูในตู้มาเมื่อกี้ผมใช้ไปแล้วผมลืม
โอ้โห
ผมให้อย่างอื่นได้ไหมครับคุณหญิง
บิดอ่ะ
ไม่ได้บิดแต่ผมให้อย่างอื่นได้ไหม
ไม่พี่เอาเพชรฟ้าไปทำอะไรพี่
ผมจะตีนี่ไงจะตีมัน
น้องชาย
กูลืมไปเลยว่ากูใช้ไปแล้วนี่หว่า
เฮ้ยพี่หยิกไป เราอะมาเฟียด้วยกันไป พี่หยิกกระเป๋า
เลข103ครับ
อยู่นิ่งชัวร์หรือพี่
ติดสักที
แป๊บนึงนะ
ไม่ติดเออกูขอร้องล่ะหืม
พี่สมครับ
ให้แล้วพี่
โอเค
ซื้อเพชรฟ้าหน่อยครับ อันหนึ่ง
ซื้อเพชรฟ้าอันหนึ่ง
ใช่ครับจะไปให้นักร้องไม่อยากบิดเขา
เยสเยสเยส
สวัสดีครับพี่
เอามาเดตังอ่ะ
ติดก่อนได้ไหมครับพี่
แปะไว้อีก
พี่เอาให้ได้นะพี่
แปะไว้อีก
ยืมมาเดียวครับพี่
คนแล้วนะพี่ พี่คนต่อไปละ
เดี๋ยวไปตีนึงได้มาผมคืนให้
โห
เลข46ครับ อ้าวไอ้หยิกมันไปไหนแล้ววะ ขอบคุณครับ
พี่หยิกเอาดิ
จุกอยู่ตู้อยู่โต๊ะครับ
ว่าค่า
ไหนคุณหยิกเลขอะไร เอาปะเนี่ย
คุณหยิกเลข103 พี่
เอาเอา
03พี่จุก103
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ไปดีนะเอาติดแล้วไม่เอาละ
โอ้โหคนละเสียงเวเนอร์ นี่ไง
ขอของตีอาวุธครับ
แป๊บนึงนะพี่
เอาปะเนี่ยเอาปะเนี่ยคุณหยิกเอาปะเนี่ย
เอาครับเอาครับ
ไม่ได้เลขอะไรครับ เลขอะไรครับเลขอะไร
ครับครับ103ครับพี่ โอ้ย มาแล้วกำลังใจ